เอาไรครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม FS19 นะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยเอาฟางอัดก้อนนะครับไปส่งที่ฟาร์มวัวนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ map ใหม่นะครับผมดูครับ map ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะก็อาจจะมีหลงทางมากนะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขนจากโกดังตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอามาส่งที่ฟาร์มวัวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรากด tag ไว้เลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยจะรู้เส้นทางนะครับเพราะว่ามันเป็น map ใหม่นะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถดำเนี่ยไปต่อเอาพ่วงก่อนนะครับผมไปเก็บไป
โอเคครับผม
ไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วผมออกตัวก่อนไปก่อนนะรถใหญ่ไว้ก่อนนะผม
ไปเดี๋ยวเราให้หัวลากไปก่อนนะครับเพราะว่าหัวลากนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะทุลักทุเล
ล้อดิฟครับผมล้อดิฟเป็นว่าเล่นเลยในตอนนี้
เฮ้ยตัวแรงครับผมตัวแรงของช่างต้นนะครับขอบคุณช่างต้นด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมขอบคุณด้วยนะครับพ้นที่แต่มันดิฟมันไปไม่ได้
เฮ้ยได้อยู่ว่ะเบียดเสาหลักไปเลยครับโอ้โหโคตรแรง นะฮะ
ไม่เบียดพี่ไม่เบียด
นี่เดี๋ยวพี่จะมาเข้าตรงนี้
เนี่ยครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อลูกเลย
อ้าวเดี๋ยวเข้าผิดซอยว่ะ <laughs>
พี่ต้องไปเลยรถของพี่อยู่ข้างหน้านี่ เออเอาเข้าไม่ได้
ไม่มัน เข้าไม่ได้
ทุกคนต่อไปครับผมเราจะออกทางไหนประเด็น
ไม่ทางไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีทางออกอยู่ โอ้ยแคบว่ะ หน้างานแคบว่ะเกม
ฟางดิ้นนะพี่ตอนนี้โอ้ยฟางผม สักครู่นะผมทุกคนขึ้นไปจัดฟางใหม่นะทุกคนนะ เหมือนว่าฟางจะเสีย
<laughs> ฟังทำไมมันไม่อยู่สภาพเดิมวะ
ใช่พี่ไม่อยู่สภาพมันไม่อยู่สภาพเดิม จัดข้างบนก็พอแล้วผมอะข้างบนมันเป็นแค่ข้างบนเฉย
เดี๋ยวจัดไป อ่ะเดี๋ยวเราต่อเอาพ่วงก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไปส่งให้ฟาร์มวัวนะครับผมไม่ได้ขนฟางนานแล้วนะครับ
โอเคได้แล้วพี่รถผมเอ้ยไม่
เห็นได้เปล่า
เป็นไรแล้วพี่ได้ละได้ละ
รัดเชือกใหม่ครับรัดเชือกใหม่นะฮะ ฟางก็ประมาณ100ก้อนนะครับผม ขี้โม้ครับขี้โม้ <laughs> ของพี่มันจะออกได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ออกทางนี้นะผมอะ
ได้ไหมเดี๋ยวพี่ต้องตีวงออกทางนี้ว่ะแล้วมันแคบมากเลยนะเกมดูดิ
เออ ไม่ต่างกันเลยพี่ แล้วประเด็นคือเราออกมาแล้วเราเลี้ยวขวาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยผลอยู่เฮ้ยฝีมือจัดว่ะ
โอ้โหเหมือนว่าจะไม่พ้นนะพี่ตอนนี้
ฝีมือจัด
ยาวมาก
แล้วไปทางไหนต่อวะ
อ่ะตายละคนนำทาง
<laughs> เลี้ยวขวาดีกว่าเกมไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ประเด็นคือเราต้องถอยโยกใหม่นะฮะมันเลี้ยวไม่พ้นนะครับผมเพราะว่า ทางเข้าคือแบบมันแคบมากนะครับผม <laughs> ดูน้อยเกมดิ
ไปได้พี่ไปได้ไปได้ไปได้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 เออ
เอ้ยบอกเลยว่าน้อยเกมนี้จะตีผีไม่ได้นะครับคลิปนี้นะฮะ
ก็ ขับยากมากโอ้ยทุกคน
รอพี่เลี้ยวก่อนผลเปล่าผลเปล่า
ไปได้พี่ไปได้
เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ ทางแคบไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวขวานะเกม
แคบไม่น่าพี่โอ้ยผมจะไปได้ไหมน่ะเราต้องตีวง
ใช่ต้องตีวงอ่ะเอ้ยเมื่อกี้พี่ลืมตีวงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปได้พี่ไปได้ไปได้ไปได้ ไปได้ไปได้ไปได้พี่ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
พ้นเปล่าพ้นเปล่า
พ้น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 พี่อ๋อรั้วมันมีแหว่ง อ๋อ
เฮ้ยพี่ฝ่ายไปเออยกล้อแล้วโอ้ยถอยถอยถอย ไม่พ้นว่ะไม่พ้น
แล้วผมไม่ขยับเลยพี่
เดี๋ยวเกมถอยพี่แป๊บนึง
แล้วผมไม่ขยับเลยพี่
โอ้โห นี่เลยครับผมสุดจริงนะสุดจริงโอ้แล้วคือ รถดำเรานี้คือแบบล้อหน้ามันยกแล้วนะฮะโอ้ทำไมฟางเรามันเป็นแบบนั้นน่ะ
ไป นี่ผมไปละผมถอยมาให้ละ
เฮ้ยแป๊บนึง
โดนกดด้วยพี่
ยังไม่พ้นว่ะเกมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอยกก่อน
ไปเลย
ต้องถอยเบียดแบบนี้นะครับผม
ไป ไปแล้วพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปได้ไปได้พี่ไปได้
เห็นเปล่า พ้นไหมเกมพ้นไหม
ได้ได้ได้พ้นพ้นพ้นพี่พ้น
โอเคครับผม
ถ้าพี่ไม่พ้นผมน่าจะต้องยกเอาอะไรพี่รถผมยาวกว่าพี่
เฮ้ยพ้น มาเดี๋ยวพี่ลงไปดูให้
เออต้องไต่ครับต้องไต่เนินได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้เอ้ยพอดีเลย
ได้ไหม เฮ้ยได้เฉยว่ะ
โอ้ยคนขับเขาเซียนนะเนาะพี่เนาะทำไงได้
โอเคโอเค เย้ ขี่โบอีกแล้วว่ะ
ไม่ได้โม้มันคือความจริงครับทุกคนนะ โดนหนึ่งพี่
โนหนึ่งแห่งวงการตีนผีใช่ไหมเกม
โหขี้โม้ด้วยแหละโอ้โหพี่เราผมด้วย
<laughs>
แล้วผมมันอืดมากพี่โอ้ยค่อยๆขับนะพี่เชื่อผม
ไม่ถึงรถจะแรงแค่ไหนมันก็ไปไวไม่ได้อะเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างที่จะแคบอะ
หัวผมมัน
แล้วทำไมฟางเราเรียงไว้ดีๆนะเกมคือแบบ
ใช่
ดูดิเหมือนมันแบบ เหมือนมันขยับอะ
มันดิ้นเองพี่ซิปมันสั่นซีดพี่โอ้ยโอ้ยค้าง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 อยู่ดีก็ค้างเฉยเลยทุกคน
เออมันดิ้นเองอะ ไป
ไม่ได้พี่
ได้เปล่าได้เปล่า
ไปได้พี่ไปได้
ไปค่อยๆไปนะครับผมคือแบบคลิปนี้เราจะขับเร็วไม่ได้นะฮะเพราะว่า ดูจากเส้นทางแล้วนะครับก็ลำบากน่าดูนะฮะ
มากๆครับผมโอ้โห
เอ
พี่ต้อง
อ
จอดรถแล้วพี่กดตัว L ปลดให้มันอยู่นิ่งอะพี่ต้องปลดสลิง พี่ต้องปลดสลิงให้ฟังมันหยุดดิ้นนะพี่ นั่นแหละแล้วพี่ก็รัดใหม่โอเคพี่
แบบนี้ใช่ไหม ไปตีวงหน่อยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ตีวงหน่อยตีวงหน่อยนะฮะทางแคบ
ล่าสุดรถ ล่าสุดรถผมติดไง นะครับผม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกนะนี่
ฮะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวต้องตีวงหน่อยเฮ้ยล้อหน้ายกล้อหน้ายก เออ รถดำยกล้อเอ้ยลิ้นพันอ่ะ
เฮ้ยยกยอ ผมไม่ตัดนะผมไม่ตัดนะ
เออ เฮ้ยไม่ตัดไม่ตัดอ่ะไม่ตัดอ่ะ ยกล้อยกล้อเออ
ได้ได้ไหมพี่ไม่ได้ไหม
โอ้เกมทำร้ายพี่บ้างเลยว่ะแล้วเป็นอะไรเนี่ย
ผมบอกแล้วรถมันจะหนัก ไอพี่ชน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 ผมอ๋อ
ไม่ใช่ มันติดอะไรไม่รู้อ่ะเกมตรงเนี้ย
ติดอะไรพี่พี่ชนใส่หลักไม้พี่เสาหลักพี่
ไม่ใช่เนี่ยพี่เลี้ยวไปแล้วนะเกมดูนี่
พี่มา นี่ไงพี่
นั่นน่ะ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 มันติดอะไรอ่ะ
อ๋อตัวลูกมันน่าจะไอ้ damage ตัวลูกมันน่าจะชนกับพื้นป่ะพี่
เอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะนี่นะ แล้วฟางเราก็ต้องขยันรัดเชือกใหม่นะฮะดูครับเรียงมาดีๆแท้ๆเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ผมนิ่งกิ๊บอ่ะ นะครับผม
เอ๊ มันถึงอะไรวะเนี่ย ถึงไหนแล้ววะเนี่ยเกม บอกเลยว่าถ้าไม่เปิด GPS นะบอกเลยว่าไม่ถึงอ่ะ
เอ้ยพี่นี่ไงรถมาแล้วน่ะ
ไหน
รถตามตูดผมมาเลยนี่
เออเหรอโอ้รถมันมีน้อยใช่ไหม
น่าจะมีน้อยพี่โอ้โห
เฮ้ยเราขับเลนซ้ายด้วยนะ
เออพี่ไม้ใช่ไหมพี่รอผมด้วยพี่รถผมมัน
เนี่ย
อืดมาก
เราขับเลนซ้ายด้วยเดี๋ยวพี่ขอจัดไอ้นี่ใหม่ก่อนป่ะ
ใช่พี่จัดฟางพี่จัดฟางก่อนผมปลดขอปลดฟางก่อน
<laughs> โอ้ดูดิ อะไรเนี่ยเอ้ย เรียงมาดีๆแท้ๆนะฮะ
ไปครับผม ยังไงพี่ไม้อยู่ข้างหน้าเราเลยทุกคน
เอาชืบโดดขึ้นมาจัดฟางก่อนนะครับผม ไป
จัดด้วยรถฟางผมก็โอ้โหอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย
เบี้ยวอะ
หัวก็นิ่มเกินครับช่างต้น <laughs> เดี๋ยวผมจัดแค่ข้างหน้า
โอเคโอเค
อืม
ผมไม่เปิดไฟกระพริบขอทางหน่อยเหรอ แป๊บนึงครับลูกพี่แป๊บนึงครับผมขออนุญาตจัดฟางก่อนครับลุง โอ้เปิดลุงหน้าตาเอาเรื่องว่ะ
ลุงหน้าตาโหดนะพี่
เออหน้าตาโหดว่ะ
เหมือนลุงแถวบ้านนะพี่หน้าตา
ไม่ได้แล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยใจเย็นลุงใจเย็น เฮ้ยลุงใจร้อนว่ะ เดี๋ยวให้น้อยเกมจัดการซะเลยนี่รู้จักน้อยเกมไปซะแล้ว
รู้จักไหมไอ้ก้าวน้อยเกินไปซะแล้ว
เออ
ไปครับไปพี่
ไปครับผมออกเดินทางได้3 2 1
มาซูเกนฮอโตโน
<laughs> อย่าเดี๋ยวมันยาวเดี๋ยวมันยาว
โอ้ย ทางเขาโอ้ยทำไมหัวผมมันอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้เจอเนินอะไรเลยนะเนี่ย
<laughs> เออดูดิดูดิ <laughs> โดดอ่ะ
ดึงดึงเลยพี่รถผม
โอ้อย่างเท่ว่ะอย่างเท่ ของแท้
โอ้โห โอ้ยรถขึ้นเนินไม่ไหว
เฮ้ย ต้องไหวดีเกม
หาซอยเลี้ยวได้แล้วพี่เลี้ยวได้เลี้ยวได้
มาแล้วครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอแล้วเจอทางเลี้ยวแล้วเอ้ยรถมา รีบไปครับลุงรีบไปครับ ไปครับผม
ไป
นี่
เราต้องตีวงแล้วเนี่ย
ได้รีบตีวงหน้าเดี๋ยวรถเก๋งมาเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรพี่
เสียงเครื่องบินไป
ผมไม่ได้ยินนะ
ไปครับผม
ผมไม่ได้ยินเลยเสียงเครื่องบินนี่
โอ้พี่ได้ยินเสียงโคตรดังเลยตอนนี้
ไปครับโอ้ยรถผมมันกระโดด
แซงแซง วัยรุ่นแซงทางโค้งนะครับผม
ใจเย็นพี่
แล้วตะแคงแล้วตะแคง
รอผมด้วยรอผมด้วยพี่รอผมด้วยรถผมมันอะไรเนี่ยกึกกักกึกกักตายแล้วครับช่างต้นหัวก็นิ่มไป
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไปแกล้งเองก็ได้เอ้ยเดี๋ยว <laughs> น้อยเกมเป็นไรอ่ะ
รถก็สวนมาอีกครับทุกคนเราตามไม่ทันละตามพี่ไม้ไม่ทันละ พี่ไม้รอผมด้วยพี่
รออยู่รออยู่
ผมกำลังไต่ตูด รถ NPC นี่ นะครับผม
โอ้รถระวังรถปูนนะ
มา ผมกำลังจะแซงแล้วพี่เอ้ยทำไมอ่ะมันเจอไอ้เนินกลางถนนเหรอ
เอ๊ะใกล้ถึงแล้วเกมใกล้ถึงแล้ว
เอ้ยโค้ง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  โอ้ยการควบคุมรถช่างยากเย็นมากครับทุกคนนะ
ประเด็นคือแมปมันใหญ่ด้วยไงประเด็นอ่ะ
ขับยากมากรถคันนี้
มาพี่จอดรออยู่ <laughs> น้อยเกมด้วยดิ
โอ้เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินผ่านผมไปละ มาแล้วผมมาแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วอ๋ออย่างเท่ว่ะน้อยเกม
อืม ตักติ๊กตักกระโดดติ๊กตักติ๊กตักเลย
ไปไปไปกัดฟันหน่อยใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
ไปครับผม
ทำความเร็วเกมทำความเร็ว
ทำอยู่ทำสุดๆแล้วเนี่ยรถผมอะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะเกมนะ
รถผมกำลังทำสุดๆแล้วตอนนี้ แยกข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ใช่ครับผม
ลูกพี่ลูกพี่โอ้โหแล้วลูกพี่ก็เลี้ยวซ้ายไปด้วยพี่
เออ เฮ้ยความโอ้ เฮ้ยโชคดีที่ว่าน้อยเกมไม่เห็นนะฮะ
เราเริ่มบอก เออ
ยังไม่คว่ำเมื่อกี้พี่ก็มาปกตินั่นแหละเอ้า
ได้ เห็นแล้ว
ลุงมาชน ลุงมาชนผมทำไมอ่ะ
เอาเห็นแล้วพี่ว่า
ปัง โอ้ย
ใครมาชนพี่เอาเทสลานะพี่รถเขาเทสลานั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ส่วนเราเทสยาพี่รถเราอะ
<laughs> เกม test อะไรนะน่ะเกมกินหญ้ามาแล้วเมื่อกี้
เทสยาพี่รถเรานี่
ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเกม
อะไรพี่
ถอยเกมถอยได้ไหม
ได้ได้ได้พี่
ไม่ได้วะเฮ้ยเราปิด AI ไม่ได้วะเกม
เออ ติด traffic ไม่ได้พี่
เฮ้ยปิดได้แล้วนี่หว่าไปได้แล้ว
นี่ผมเข้ามาแล้วนะ
เลี้ยวเข้าไปเลย
โอเคใกล้ถึงแล้วนี่เดี๋ยวเราตรงเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ถึงนี่พี่ตอนนี้
เดี๋ยวเราถอยก่อน ใช่ใช่ใช่ เลยซอยว่ะ
กระนั้น ข้าน้อยขอไปก่อนนะขอรับ
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยวเข้าไปแป๊บนึงเมื่อกี้เลยซอยครับผม
เออ
โทษที
ตรงเรื่อยๆโอ้ยตรงเรื่อยๆแล้วถึงไงนี่
ใช่มันเป็นทางเข้าเลยนี่
เฮ้ยเป็นหมู่บ้านพี่หมู่บ้านเล็กๆที่เรียกว่ารัก
คือแล้วทางคือแบบโอ้โหอย่างขี้เหร่อะ ดูดิทางอ่ะทางรกมากเลยอ่ะ
นี่เราถึงแล้วทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเราเปิดประตู เอาไว้ฝั่งไหนพี่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเอาไว้ในฟาร์มเลยใช่ป่ะพี่
มันมีโกดังไหม
นี่พี่เยอะแยะเลย
ไหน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 
นี่ฝั่งขวาแหละเข้าฟาร์มเลยพี่
ปาเลี้ยวไปเลยทางแคบมากเลยอ่ะพ้นปะน่ะไม่พ้น
ไม่รู้อะพี่พ้นไม่พ้นผมลากยาว เฮ้ยจอดได้แค่ตรงนี้นี่พี่โอ้เข้าไปเยอะกว่านี้ไม่ได้ละ
อ้าว ไม่ได้เหรอ
ไอ้รถผมติดแล้วเนี่ยตอนนี้
<laughs> ไม่เกมเปิดประตูไปนั่นน่ะ
อ๋อ
เกมเปิดประตูแล้วตรงเข้าไปอ่ะเออนั่นแหละ
เออ ตอนนี้หัวผมทิ่มมาเนี่ย ไปพี่ไม้เข้ามาจอดเลยพี่เดี๋ยวผมพี่อยู่ตรงล็อกนั้นแหละเดี๋ยวผมอยู่ล็อกนี้เอง
ได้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 
ผมอยู่กับวัว โอเคเข้ามาสุดหรือยังพี่
โอเคพ้นละ โอเค ถึงฟาร์มวัวแล้วนะครับผม ทุลักทุเลน่าดูนะครับผมใช่ไหมเกม
โอ้มากๆครับพี่ทั้งฟางอะไรขยับโอ้โห
ต้องสัมภาษณ์คุณน้อยเกมครับผม
แทบจะไม่รอดผมพูดแค่นี้แหละ
โอ้อย่างสุดอ่ะบอกเลยนะครับผมเอาละถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาทำอะไรก็เลยติดตามแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมกับน้องเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบาย